Make me feel like this.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมกดแรงมานะครับอยู่ๆก็มีเพื่อนๆร่วมทีมนะครับผมให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมคือเหมือนเขาเหมือน search เพจเรานะครับมีคนติดตาม160หรอสู้ๆนะครับสักวันหลักหมื่นหลักพันแน่นอนเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่เจอผมในแรงนะครับถ้าเบื่อด่าผมแล้วก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเล่นนะครับคนที่5นะครับเป็นนาคอสอันดับ9ของประเทศนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะชนะหรือแพ้ อันนี้จะมี2เกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไป โอ้ติดตามให้ละไปครับแล้วก็พิมพ์บอกเขานะครับ ขอบคุณ ครับ โอเค เทนบอกกด2ครั้งแล้ว กด2ครั้งแล้วมันจะไปติดได้ยังไงล่ะ
As it destroys.
ท่านแน่หยอกหยอกเฟอร์เรนติโน่ขำเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ creep มันก่อนนะครับ ฝั่งเขาเป็นนิกกี้นะครับ เวลาเขาปา skill 1เราก็ stun เขาแค่นั้นนะครับแค่นั้นเดี๋ยวเขาก็เดินถอยไปแล้วนะครับผม จังหวะนี้นะครับมี fight กันที่เลนกลางนะครับผมเฟอร์เรนกำลังลำอยู่แล้ว skill 2ใส่วันเดอร์วูแมนนะครับผมตอนนี้วันเดอร์กำลังฝืนตัวเองโดนไวโอยิงไปแล้ว skill 1เรียบร้อยครับวันเดอร์แตกนะครับผมจังหวะนี้เราขึ้นมอมกลางเลยนะครับเวเลนมาเรากลางหาไม่หาไม่หา สวยครับผม สวยยังไงวะโอ้โห ulti อิกกี้ทีเดียวเคลียร์ creep หมดเลยนะต้องถอยนะผมจังหวะนี้ เหมือนเฟอร์เรนจะเดินเข้าไป buff แดงนะครับผมเฟอร์เรนจะเวท buff แดงแต่เขาอยู่กันเต็มเลยนะครับผมอ้อยกำลังตีเฟอร์เรนอยู่เฟอร์เรนลำเฟอร์เรนลำเฟอร์เรนตายนะครับผมจังหวะนี้เราถอยคู่ไอโอเลยนะครับ บอกแล้วแบกได้นาคอสพูดมาแล้วนะครับผมตอนนี้น่าจะ chill แล้วไปครับเดี๋ยวเราขึ้นป้อมกันนะครับนาคอสมาแล้วนะครับผมตีป้อมตีป้อมอีกกี้น่ารำคาญจริงๆปา skill 1ทิ้งไปนะครับผมเคลียร์ creep เคลียร์ creep ขึ้นป้อมไม่ได้นะครับเขาเกิดมาแล้วนะครับเราต้องถอยนะครับผมจังหวะนี้ เอาแล้วไงเราช้าเราโดนจับคนช้าปะเนี่ยเวเลสโดดเข้ามาจังหวะนี้กด skill 2เราเลื่อนเหลือนิดเดียวเราหลบจุกจุกเรียบร้อยครับเรารอดเวเลสตายจังหวะนี้โอ้โห สายใจเว้ย ความไม่ย่อท้อเราก็จะขึ้นป้อมบนแล้วนะครับผมป้อมกลางมันก็ยังไม่แตกสักทีอ้อยโหนมาจังหวะนี้เรากลางโล่ไป โอ้โหยังไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะอ้อยกำลังรู้ว่าโออยู่เทนกันเทนกันเทนผักเทนเอ้ยตาย เฟอร์เรนลำไปเฟอร์เรนลำไปไวโอจะถอยหรือไม่เฟอร์เรนกำลังลำอยู่นะผมไวโอกิ้งไปยิงเฟอร์เรนก็ยังลำอยู่ลำเฟอร์เรนถอยแล้วครับไวโอถอยนะครับผมจังหวะนี้ ไปครับเคลียร์ creep เสร็จเราไปเดินออทีมเอ้านาคอสโดดไปจังหวะนี้โอ้โหเต็มพุ่มเลยนาคอสตายนะผมเรากด skill 2ปาหนึ่งไปกลางโลแล้วนะครับผมฮาเมฮาเม โอ้โหเลือดเราเหลือน้อยกด off ลงไปชิบหายแล้วไงเรียบร้อยครับเราตายครับแต่เพื่อนเรากำลังเล่นอยู่เฟอร์เรนกำลังลำอยู่เทนผลักน้ำจังหวะนี้ไวโอเลือดเหลือปิ่มตีนไวโอยังยิงอยู่ไวโอมี buff แดงอ้อยตามล่าเทนกับไวโอนะครับด้วยความหิวนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเทนสับไปอ้อยติดเคียวอ้อยไว้กับไวโอไวโอมีเกิดไวโอตื่นมาโดนอ้อยชนโอ้โหไวโอตายนะผมจังหวะนี้ แล้วเราก็แพ้ในเกมแรกนะครับเดี๋ยวรอเกมต่อไปเลยผมเอาจริงฮะ Superman ต้องมา defeat เข้าสู่เกม2กันแล้วนะครับทุกคนรอบนี้ผมเอา Superman มา roam เลยนะผมอยากวิ่งไล่ฆ่าเหลือเกินเอาไปแล้วครับไถในจังหวะนี้ แต่เราไถแทงกันดิไถแทงก็ไม่เป็นไรมีรอบ2เป็นไงล่ะเรียบร้อยครับ first blood
ลองเพลงนะเพลงจบบทเพื่อน
นาคอสบอกเพลงจบบนนะครับเรากลับเลยนะครับผม บินมาแล้วลาวิวยังเล่นต่อว่าโอ้โหเราโดนชนเพนขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วผมว่าเรียบร้อยว่า carry เราฮายายังฮึดใจอยู่เรียบร้อยครับเราช่วยฮายาไม่ได้นะครับต้องรีบถอยนะไม่งั้นตายเพิ่มแน่นอนโอ้โหเลเตอร์มาช่วยเราไว้นะครับผมโอ้โหเต็มป่า
เห็นได้ปะเห็นได้ปะ
นาคอสถามได้ปะได้ปะงั้นเราต้อง ผลักซาต้าไปเสิร์ฟเอ้ยนาคอสงัดจังหวะนี้กด ulti ไปแล้วเรียบร้อยครับซาต้าแตกนะครับผม
ได้นะ ได้ปะ เหี้ยเพลงสอนเว้ยเหอะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
คาตีเพลงคาตีเพลง
จังหวะนี้ carry เราโดนอีกแล้วนะผมแม่งมากด carry เราจัดเลยวะผลักไปผลักสองนะผมยังสวยวิ่งต่อ ผลักแทงนะผมยังไงเล่นต่อไหมผมว่าผมต้องถอยว่ะ ผมถอยดีกว่านะครับผมไปให้เพื่อนเล่นต่อนะครับทำให้เพื่อนไปแล้วเพนมาอีกแล้วฮายาเรารอดไหมฮายาเราโดนบินนะผมโดยซาต้าฮายาเราอ้าวมีนกบินหลงฝูงนะมาเก็บฮายาเราเรียบร้อยผลักไปจังหวะนี้โอ้โหโดนล็อกด้วยเรียบร้อยครับซาต้าแตกนะครับผม มีเพนเจ้าอีกคนมันห้าวหรือเปล่าเมตี้นี้เดี๋ยวเราเคลียร์คลิกก่อนนะครับกดดันเราต้องเอาป้อมให้ได้นะผมป้อมเลือดแค่นี้เอง ไปนะครับไปนะครับต่อยไปต่อยไป เอาเพนกลับมานะผมเดี๋ยวเราพังป้อมก่อนพังป้อมผลักเพนด้วยมาดิมาดิเรากดของโลมนะผมกด skill หนึ่ง เรียบร้อยครับ shutdown เพนนะผมอย่างสวย
An ally has been defeated. An enemy
กัดเลย
อ้าวเราวิวลึกหรือเปล่ายังไงผลัก
has been defeated.
หลายรอบหลายรอบแล้ว
ไปแล้วจังหวะนี้ผลักอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับเป็น double kill ของอเลเตอร์นะครับผมได้เล่นนะโอ้โหฮายาเราร้อนนะครับคงมันไซซาต้าจัดแม่งบินแต่ฮายา เป็นผมผมว่าแค้นผมบอกเลยเอาแม่งกระทืบนาคอสแล้วนะครับผมเราผลักขินไปเลยยังไงมันก็ได้โอ้ยสวย
เฮโลจัด
เพนไม่โลจัดเพนตายแล้ว ผลักโลมนะครับนี่ครับเป็นการคาดเดานะผมผลักมาตรงกลางแม่งเลย
ระวังเพนพุ่งนะระวังเพนพุ่ง
เพนไม่พุ่งเพนตายแล้ว
แป๊บ
ซาต้าเคคีซาต้าเอาไงเล่นเมา
เอาเหี้ยทามมิ่ง
โอ้โหโดนเม็ดหยุดเดี๋ยวเราถอยเอ้ยซาต้าบินเดี๋ยวเราบินรอให้มันบินใส่เราเลยนะครับผมว่าผมผลักได้วะ
เอาการงงกัน เหี้ยจะได้ไปเล่น จะได้ไปแก้ของง่าย
ลาวิวมาแล้วโอ้โหผลักสองจังหวะนี้ยังสวยฆ่าลาวิวไปนะผม
สวยงาม สวย
ซาต้าเอาไงเล่นต่อเปล่าก็มาดิโอ้โหชิบหายแล้วเพื่อนแม่งโอ้โห
ซุปโซนนิดหน่อยดิเพื่อน
ตรงตามคำขอแต่เราต้องผลักแล้วจังหวะนี้โพดอันติโอ้โหมันกดล้างนะครับผมเรากดล้างเกิน
จะเล่น บ้างนิดหน่อยนะ ยอมอยู่
ผลักสามนะผมยังสวยผลักต่อโอ้โหรอบนี้ว่าวนะครับผลักไป
เหี้ยอะไรมึงอ่ะมึงขำเหี้ยตอนแรกอะ
เราทำให้หมดแล้วนาคอจะไปเรียบร้อยจังหวะนี้
หมด โซนให้หน่อยโซนให้หน่อย
เราก็ไปโซนดาร์กนะครับผมตามคำสั่งป่านะครับผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นป้อมล่างกันเลยดีกว่า จังหวะนี้ฟิกไม่อันติโอ้โห ผมพลาดว่ะเฮ้ยแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ผลักไป ยังไงเอาอีกเบ้าผลักไป เอาเบ้าผลักไปโอ้โหสะใจว่ะ มาดิซาต้าบินก็มาเหอะนาคอสกำลังหลบได้นะครับตอนนี้นาคอสก็เกิดเรียบร้อยซาต้าตายเป็น quad kill เอ้ย quad kill หรือเปล่าเหลือหมีเหลือหมี อุ้ย quad kill แล้วหมีอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับ MEGAKILL นะผมอย่างสวย
เหี้ยอะไรควาย
แค่นี้มันก็จบได้แล้วสินะเราแทงป้อมได้เลยนะแต่เราไม่แทงเพราะว่ามันหมดแล้วนะผมไปเราตีป้อมนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ YouTube ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่เจอผมในแรงหรือว่าในกฎธรรมดานะครับผมสามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับหรือไม่ก็ทักแฟนเพจมาได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเผื่อเราจะได้เล่นด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายเจอกันครับทุกคน
Raindrop, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock.